นฝากไปกดติดตามช่องเขตแปดแยกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันในนั้นครบพันคนปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไลฟ์เลย
จริงจ้า
พี่บุ๋มบอกว่าฝากกด follow หน่อยให้พี่บุ๋มพูดหน่อย ฝากกด follow ช่องข้างหน่อย
ได้วากิว
เหลืออีกแค่แปดร้อยคนก็พอ ทุกคนฝากไปกดไลค์เขตแปดแยกเป็นช่อง TikTok น้องๆ
จะไปถึงไหม
ถึง เดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้ดูยาวๆวันนี้เราอยู่กันที่พระ
ถ้าเกิดอยู่ในช่องนั้นนะเดี๋ยวจะไลฟ์ยาวเลย
ไลฟ์ยาวเลยสามสี่ชั่วโมง ทุกคอนเทนต์ที่เราจะทำ
เดี๋ยวแม่แม่บีมจะเป็นคนช่วยถือให้
เออ เดี๋ยวแม่บีเป็นคนถือให้
แล้วโทรศัพท์ใครเหรอ
โทรศัพท์พี่บุ๋มมา
ไม่มี
ก็ได้
อ่ะฝากกดติดตามช่องข้างๆด้วยนะคะ กดยางตอนก่อนเริ่มไลฟ์ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนี้สามร้อยเก้าแล้ว ครบหนึ่งพันคนเราจะย้ายไปไลฟ์ช่องนู้นแล้วไลฟ์ยาวมาราธอนวันนี้
เดี๋ยวพี่เพิ่งเอาไป ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวยค่ะ
แม่นี้คือจุ่มเนื้อได้ปะหรือว่าไม่ได้
ส่งยายไม่ติดยายไม่ถือ
โอเค
อุ้ยอยากกินพวกแซลมอนดองบ้างอ่ะ
แม่สั่งไปแล้วใช่ไหมคะ สั่งไปแล้วแล้ว
อ่ะฝากกดติดตามกดแล้วค่ะหนึ่งพันสามร้อยคน ถ้าทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆ หรือให้พี่ก้อยบุ๋ม ร่วมส่งน้องก่อนที่จะเข้าเรือนหอ ก่อนที่จะมีน้อง ให้น้องได้มีหนทางลู่ทางไปทำของตัวเอง ฝากกดไลค์ให้ถึงพันคน ขอบคุณมากค่ะ ถ้าหนึ่งพันสองร้อยคนช่วยกันกดเนี่ยมันถึงแล้วหนึ่งพันคนแล้วเราก็จะไลค์ได้เราก็ให้ไลค์ให้ยาวๆเลย คือเมื่อกี้ไปช่องเมื่อกี้เราไปช่องแปดมาเนาะอ่ะเดี๋ยวหนูไลฟ์ให้หนูยังไม่กินละกันภาพรวม
มีขายตั้งกล้อง
เมื่อกี้เราไปช่องแปดกันมา คือทางผู้บริหารช่องแปดหรือคนใหญ่คนโตเขาก็ชมเลยว่า ถ้าให้เราถ้าให้แบบว่าอันดับหนึ่งของควีนที่แบบทุ่มเท หรือแบบที่เป็น the gang แล้วเป็นพลังแบบ mood and ดีพลังบวกคือ เขาบอกว่าอะไรคะ
หน้าค่ะตั้งกล้องจะไปทิ้งที่ไหน
เป็นทีมที่แก้มบุ๋มใช่
เขาบอกว่าให้ทีมพี่แก้มบุ๋มเท่านั้น
อันดับหนึ่ง
แล้วเขาก็บอกว่า
ทีมที่แบบดูแล
ใช่
ก็แบบ
จริงไม่ได้พาได้เหรอ
เออ กดแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้พาได้
ตอนนี้กี่คนละ วิ่งไปเอาเลย สามร้อยเจ็ดสิบคนแล้ว อุ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยที่น่ารัก แม่เร็วเพราะว่ามันต้องหนึ่ง
ถ้าทำขับตั้งกล้องนั้นหายแล้ว
อ้าว รอด้วยเสือบอกรอด้วย เสือมาเร็วรีบตามมาเพราะว่าเขามาสี่จ่ายสาม คือตอนนี้มาขาดขาหนึ่ง เพราะมันมีเจ็ด เสือมาเร็ว พี่บุ๋มกินไม่หยุดเลย พี่บุ๋มช่วยพูดหน่อยฝากติดตาม
แม่รีตามมายัง
ถ้าไม่ถึงหนึ่งพันคนน่ะ ช่องข้างๆอ่ะ แกก็ไม่ได้ดูไลฟ์วันนี้ยาวๆนะมันเศร้านะ อร่อยไหม มาล่า ไม่ใช่มาล่าเป็นมาล่าเกาหลี อืม ใช่
ใครจะดูดวงบ้างสรุป
อร่อยอ่ะ
ฟินกำลังมา วันนี้มีแวะดูดวงด้วยทุกคน
รอดอ่ะมีคอนเทนต์ดูดวงไว้เหรอ
เออถ้าใครอยากดูก็ต้อง ที่ไปกด รอดูด้วยนะ
หา
ก็จะได้ดูดวงได้ปะ
แล้วเราไปนั่งดูดวงที่ไหนกันเนี่ย
อะไรนะ ได้ ร้านกาแฟที่ไหนได้
เป็นค่าดูเท่าไหร่
สามร้อยมั้ง
อุ้ยถูกมาก
สามร้อยหรือห้าร้อยจำไม่ได้
แม่ดูประจำใช่ปะ
น้องฉันเราดูแม่นมาก
เอาดูดวง
พี่บุ๋มจะดูเรื่องอะไรฮะ
โดยรวม อัปเดต
ภาพรวมปีหน้าเหรอ
ภาพรวมว่ามีใครปองร้ายไหม
แล้วปิ้นเปิดมาเป็น ไอ คิว
ใช่ไงก็คิดอยู่
จบละ
แม่อยู่ปาด้าแน่เลย เพราะว่าตอนถ่ายนางเพราะว่าตอนถ่ายในแดดอะหนูยังยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาป้องหัวแล้วไม่มีอะไรอยู่ในมือ
ไม่เป็นไร
พี่บุ๋มสวยมากอยากดูเธอกดไลค์เธอไปกดช่องแปะอุ้ย
พาด้าแน่เลย
มาเร็วมาก
แล้วก็ไม่ได้แวะไหนหลังจากพาด้าใช่ไหม
พี่โอม
เอาหมูไหมคะเอาหมู
ทำไมของเขาน้ำฉ่ำจังอะ
แม่ไม่เทน้ำได้เยอะอ่ะ เอาไหม
ให้ให้เขาย้ายมาร้านสยามเดี๋ยวเราไปเอาแว่นร้านสยามกันวอล่า พี่โอมได้ค่ะเดี๋ยวเข้าไปกินข้าวกันก่อนนะ
โตเลย
ได้กี่
พิมพ์มา
ได้กี่อันน่ะได้กี่อันน่ะ
ไม่ถามว่าพิมพ์มา ไม่มาไม่มาค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าถูกใจให้สามเลยเหรอวิลเลอร์พี่โอมหนูกินข้าวกันอยู่ที่สยามร้อนนี่แหละค่ะเพิ่งเพิ่งเริ่มกินกันเองค่ะ น่าจะสักประมาณไม่เกินประมาณห้าโมงค่ะห้าโมงห้าโมง
ทุกคนมากด
ใช่เพราะเพิ่งเริ่มกินบุฟเฟ่ต์อ่ะแม่
แล้ว
ใช่กินบุฟเฟ่ต์กันแล้วก็เรื่อง ไอเนี้ยเรื่องเปอร์เซ็นต์คุยกันนะขายได้เลย
ว้าว
พี่โอมก็ขายได้ก็สิบแต่สโคปงานตามนั้นนะ ใช่ โอเคค่ะพี่โอมค่ะค่ะค่ะ
เราทำ
แซลมอนไว้ตรงกลางดีกว่า ไม่มีที่
พี่คิวพี่บุ๋มน่ารักมากเออเพจแปดย่างเท่าไหร่แล้วเช็คซิลูก คือตอนนี้ทุกคนหิวอยู่เดี๋ยวทุกคนจะมาแบบ enjoy life อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะฉันบอกแล้วว่าซูชิที่นี่อร่อย เนาะ
สี่ร้อยแล้ว
เออ
อ่ารอดรอดรอด
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ของพี่ผิว
ขาดอีกหกร้อย เดี๋ยวให้คุณนายบีถือกล้องให้
พี่คิวอะไรอ่ะอร่อยไหมอันนั้น
ซูชิ
พี่คิวอันนั้นอร่อยไหม
มันกินหมดละ
ฮะ
ซูชิ
ซูชิ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยซูชิอร่อยทีเนี้ย
ใช่ไหมบ้านสวยได้ไหม
สั่งแล้วเมื่อกี้
อีกเยอะเลย
หมูมันน้อย ถ้าสั่งทีต้องสั่งเยอะแล้วล่ะ
พี่บุ๋มซ้ำ
ก็คือ standby ว่า
พี่บุ๋มฉ่ำมากฉ่ำชอช้างนะถ้าเป็นชอช้างไอชอชิงนะชอช้างมันจะเป็นพี่บุ๋มฉ่ำมากเหมือนช่ำชองอ่ะ ดูเป็นคนแบบเม็ดอ่ะ
ฉันไม่ใช่คนเม็ดเยอะ
อัด story ก่อน แม่แอกหน้าหน่อยนะ คำซามิดา
안녕하세요 ดูหน้าพี่บุ๋ม
อันยองดิ เร็วๆเดี๋ยวเราไปเกาหลีแล้วอันยองดิ ฮะ อย่างก่อน ภาพครัว
คิวแล้วอีกชิ้นนึงเอาไปแล้วฉันจะทิ้งอันนี้
เอา
มีนะตอน
ทุกคนฝากพี่บุ๋มพูดหน่อยดีหนึ่งครั้งอะ
ไม่กลัวอ้วนเหรอคะ
ถ้าพี่บุ๋มพูดหนึ่งครั้งอะเขาจะกดให้เลย
อันนี้คือกินเลยหรือย่าง อันนี้คือกินเลย เธอไม่ใช่ ฉันหิว
มันมีกิมจิด้วยเหรอ
ฉันสั่ง
มีกิมจิด้วย
เมนูเยอะแจกของไม่ทัน
มีเยอะแครี่แครี่
หนูติ๊กมาอย่างละหนึ่ง
อยากได้หมูถ้าฉันกินก็คือฉันกินว่าฉันซวกเลย
สั่งแล้ว เมื่อกี้เราสั่งหมูเข้าไปเท่าไหร่แม่
ไม่รู้
ทุกคนฝากกดติดตามช่องข้างๆด้วยนะคะอาหารเกาหลีเปล่าคะขอชื่อร้านหน่อยเดี๋ยวรอให้เขาเข้าเราบอกได้ไหม อ่ะ ไปเพจแปดแยกครบหนึ่งพันคนจะบอกแล้วราคาแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าแต่อร่อยมาก
ยังไม่จ่ายตังค์ซื้อ
พี่ก็พูด แม่กดไลค์เร็วเท่าไหร่แล้วช่วยกดไลค์ให้น้องๆหน่อยสี่ร้อยสิบสองแล้วขอบพระคุณมาก แม่เร็ว
ขอทิปหน่อย
มาม่าฉันไม่ได้สั่ง
ของแรก
คุณพี่สามารถหมุน
ใครสั่งมาม่าที่อยู่วะ
หมุนให้มัน
ไม่ได้สั่งครับ
จะไปอยู่กับอีกอย่าง
ก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูเอาชีสทางนี้
แต่เอามาเถอะ
มีมีคนสั่งมาม่าไหมคะ
ให้ชีสมันมาเหรอคะ
ไม่
ไม่ ไม่มีคนสั่งมาม่านะ
ไม่เป็นไรก็วางไว้เดี๋ยวก็มีคนกิน
มาไว้ ขอบคุณค่ะ
หนูไม่กินแล้ว ที่ไข่ใช่ไหม
ใช่
ไข่ตุ๋นอร่อย
เอามาชิมดิบีมาม่า
เอาชีสไหมทางนั้นอ่ะ ว่าทางนั้นเอากิน
ไม่ฉันกินเองไม่ต้องแบ่งให้ใครทั้งนั้นชีส
เอา
หนูยังกินนะเอ้ยยังกิน
ทำไมขโมยชีสฉัน
อะไรซีฉันเป็นคนสั่งมานะ
อะไรฉันสั่งฉันตั้งหากมาแล้ว
ฝั่งนี้ไม่เดินผักเลยอ่ะ คือ ไว้แซลมอนเผ็ดเหรอ
ผักเขาให้วัวให้ควายกินเนาะเราเป็นคน
อ๋อ นี่เป็นแซลมอนเผ็ด
เราเป็นคนเราก็ต้องกินเนื้อสัตว์ อร่อยไหม แล้วราคาไม่แพงด้วยทุกคน
เฉยๆนะ
แล้วมีเมนูเยอะด้วยเนาะแม่เนาะ
หรอ พี่บุ๋มบอกว่าเลยเลยจบ
อะไรอ่ะ
แซลมอน
เอากุ้งไหมคะ
เอาไว้กับเรา
พิธีกรอาหารบอกว่าเลยเลยจบละ
จริงเหรอแต่ว่าอร่อยนะสำหรับราคาในราคาเนี้ยถ้าเอาราคานี้แบบไปกินที่อื่น
ใช่ อืม
อย่าลืมพาน้องๆไปกดตุ๊กตานะคะน้องไม่กดหรอก
ครับผม
ขอส่งนักเรียนกลับบ้านก่อน
เราจะเราจะจุ่มไข่ดีไหม
ฉันจุก
คือถ้าเทียบกับราคงราคาไงมันก็ไปวัดไปวาได้ เราพูดยากอ่ะเราพูดกับสะใภ้หมื่นล้านอ่ะ
เรื่องอะไรอีกอะ
คือลิ้นเขากับลิ้นเรามันก็
เป็น ชีวิตไม่เป็นอะไรมันต้องเหน็บแนมคนอื่นตลอดเวลา
ลิ้นเขากับลิ้นเรามันก็คนละลิ้นกันอีก
แล้วการหนักนะ ฉันอยู่ฉันดีๆฉันกินของฉันดีๆมีความสุขของฉันดีๆ
เข้าเหรอ
ได้ อยากกินไข่
ตกลงเขาตอบไหมกระเป๋าอะ
นะ
เนื้อเรายังไม่มาแต่แดก
อ๋อไม่ตอบเขาน่าจะแพ็คตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโดยปกติอ่ะ
ที่สั่งไปห้า
รอด
ใช่มีโซเล็ก
เอาหอยไหมคนละอัน
อุ้ยอยากกินหอยแมลงภู่อ่ะแม่
นะเอาหอยไหม ไปจ้ะ
อ๋อเป็นห่วงหาตั้งกล้องยังไง
ขาตั้งกล้องไหนไม่รู้
แซลมอนดองปะซีอิ๊วปะ
โอ้ไหนแซลมอนดองไม่ลงฝั่งนี้เลยอ่ะ
นั่นไง
อันนั้นมัน นี่ไม่ใช่แซลมอนจะกินอันนี้จะกินแซลมอนซีอิ๊ว
แค่แซลมอนดอง อุ้ยใครสั่งสลัดผักอยากกิน
แม่กับกูฉัน
ขอแย่งได้ไหมแม่
ได้
ไม่เก็บโอเคอ่ะค่ะจ๊อบ
คุณพี่เอาแซลมอนซีอิ๊วมาอีกได้ปะ ห้าจาน
ต้องเขียนดิ
ใส่น้ำซุปเพิ่มหน่อยได้ไหม
ติ๊กให้เลยค่ะแซลมอนซีอิ๊วห้าจาน
เลี้ยวหมู แม่
โอ้ยวุ่นวายเหมือนตายวันแรก เนี่ยกินเสร็จก็เหยียบไปข้างล่างแล้วเอาของกินที่มันเยอะลายลงได้มา
น้องของตัวเองด้วยซ้ำ
อะไรมุ้ยแกไหมล่ะ
คุณวายอ่ะคนวาย
อันนั้นคืออะไรหนูไม่ได้กด
เดี๋ยวเอาเอากล่องทิชชู่ไปแลกกับ
เลยอ่ะ
แลกกับที่
เบาได้เบานะคะแซวตลอดอ่าโดนดราม่าแล้ว
ระวังโทรศัพท์แม่โทรศัพท์แม่วางกันอยู่
เอาอะไรจะเอาอะไร
จะเอาไปเอาไปตั้งโทรศัพท์แม่แทนแล้วจะเอาน้ำซุปมาเติมอ๋อ
ทัวร์ลงละ
อุ้ยอะไรอร่อย
บอกคนเราไม่เยี่ยมหรอ
หอยให้เติมไข่ด้วยนะแม่
ใช่
มันอร่อยอ่ะ
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ เราทำให้ทุกคนบนโลกเนี้ย
เป็นไรมากไหม
ถูกใจเรา ถูกถูกใจเราไม่ได้หรอกแต่เราทำให้คนทั้งโลก
วีเก่งนะ
แต่ถ้า
ที่ออกกับ
จะทำให้คนทั้งโลกเกลียดเราได้
เออ
เติมไข่
ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ไม่เอา
เขาบอกว่าถ้าสมมติพี่บุ๋มเลี้ยงลูกจะเลี้ยงลูกยังไงคะ
กินกับดิน
ขอใส่ในนี้นิด
เหมือนกับไข่เค็ม
ชีโอเก่งว่ะ
ดีแม่เรามีไข่มาจุ่มแล้วเขาตีให้
ใครตีให้
จากไข่แต่ว่าอร่อยนะ
มันมากินไข่ในนี้ขอเข้ามา
อร่อยอ่ะอยากร้องไห้อ่ะเมื่อไหร่นิ้วจะมา
เชื่อแล้วมันอยาก
เมื่อคืนคิดเลขกันสนุกมากคิวเก่งคณิตสุดๆ
แซลมอนยำใครสั่งแซลมอนยำนะ
นี่ทางนี้
ทางนี้อร่อยมากค่ะ
ขอขอขโมยชิ้นนึงได้ไหม
มันเหมือน ยำแซลมอนหน้าโรงเรียนอะ
คือทางนี้สั่งทุกอย่าง
อ่ะพี่
วาง
กินช่ำ
วางรถ
ชอบดูกอบอทานทุกคนฝากไปกดติดตามช่องข้างๆด้วยนะ
อ๋อแต่ละคนจะที่มาเก็บคนปกติวะ
ชีคิวไม่ได้ยินเสียงมิมเลยมิมไม่มาค่ะ
มิมเพจยาโรเจอร์ค่ะ
มิมเทค่ะ ตอนแรกมิมบอกจะมาแล้วมิมก็เทโครม เกิดเป็นโกโก้คัน
นั่งข้างพี่บุ๋มนี่แหละได้กินอะไรหลายอย่าง
เศร้าละ
เอาพี่บุ๋มสั่งทุกอย่าง
รับประทานให้อร่อยมื้อเดียวไม่เกินพันสองแคลไม่ต้องกลัวน้ำหนักเพิ่มทานให้ครบหมู่มีแรงทำงาน
เนี่ยใส่หมูให้เนี่ยเรามันเดือดก่อนนะเพื่อน
มันไม่ใช่มือเดียวเออแต่มือเดียวอยู่นะ
ช่อง
เลิศเลิศเดียวนะจริงแหละ
ช่องว่างห้าเป็นช่องของ น้องๆที่พี่บุ๋มสร้างให้ค่ะอยากปั้นน้องๆทุกคนฝากไปกดติดตามด้วยนะ
เมื่อไหร่เราดูก่อน
อ่าอันนี้น้องบีมค่ะทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนก็ ไปกินข้าวกันนะคะ
ทักทาย inter fan ซิ
你好，大家好，现在我们正在吃饭
โอ้อัดคลิปหรือยัง
吃饭ทุกอย่าง
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไข่ปลาหมึกเซตเซตเซตใหม่มาหรือยังเป็นไข่
เบลนะคะเขตแปดแยกค่ะ ทุกคนเข้าไปกดติดตามพวกเราเยอะๆนะ
ไข่แซลมอนคือเอางี้นะ คือมันเยอะมาก
ให้เป็นพันคนไปเลย
พันคนยัง
ทันหรือยังยังไม่ทันแม่ยังไม่ทันแม่ สี่ร้อย
สี่ร้อยยี่สิบเก้า อุ่นไลทั้งวันทั้งคืนเลย คิวน้องบีคิดน้องบีมเหนียวหลามแปลว่าอะไรอ่ะ อันนี้อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่องของเขตแปดแยกเกียร์นะคะ
ขอบคุณนะคะอ่าลีน่า นี่มีมอนิเตอร์หลังบ้านหนึ่งพันคนจะได้ไลฟ์ทั้งวันวันนี้นะที่อยู่สยามด้วยกันพี่บุ๋มกินแบบอร่อยเวอร์ พี่เฟิร์นสวยจังอายุว่าเฟิร์น
หัวเปิดแล้วค่ะ
เอออาลีน่า ทักทายหน่อยค่ะ
เพิ่มค่ะ สั่งเพิ่มคนนั้น
ลีน่า
เนื้อของหมูอีก
ทำไมต้องแปดแยกอ่ะพี่บุ๋มพูดสิ
มันเจอกันที่ช่องแปดใช่ปะแล้วก็แยกกันหมดเลย
เพราะสุดท้ายแล้วช่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อใครดังแล้วก็แยกวง
ใช่
นี่คือความหมายเลี่ยเนาะแต่พอไปดูตัวเลขแล้วตัวเลขลงดีนะคะ คือมาเจอกันที่ช่องแปดเนี่ย ห้าคนหกคนเรามาเจอกันที่ช่องแปดแล้วสุดท้ายก็แยกกัน
ใครดังก็แยก
ใครดังก็แยกวงเลยจบ เพราะว่ามันมันจะต้องมีวันที่คนแยกจากไปแล้วก็เลยชื่อว่าแปดแยกไปเลย
มันมีเรื่องราวนะคะ
ฉันกินแค่เอง
มันมีเรื่องราว
มันมีเรื่องราวหิว
เอาไว้แบบเวลาไปออกรายการอื่นก็จะแบบเล่าให้ให้รายมันมี story
ต้องมี story เนาะเวลาคนจะดังอ่ะมันต้องมี story
เออเวลาคน
จริงแบบไปออกจากทรงสามแดนแล้วก็จะได้เล่าให้ฟังว่าเออเป็น
ใช่ มันเกิดขึ้นมายังไง
เขาบอกว่าชอบกบป้าไปคิว ดีหน้าถึงแล้วนะคะกบแวบมาดูไปแล้วนะขอไปส่งนักเรียนกลับบ้านหน้าลงคลิปกบทั้งวันน้องช่างแต่งหน้ามาไหมคะอย่าลืมพาน้องไปกดตุ๊กตานะคะ อันนี้อ่านคอมเมนต์เอาอีจอออกได้ไหมคะอยากเห็นกบเต็มๆอีกจอ ก็แม่ก็ไปกดติดตามอีกคอหนึ่งดี แยกไปแล้วหนึ่งหา
แต่ว่าถ้ามัน
หา
ถ้าเป็นสีแดง
ไม่มีคนบอกว่าแยกไปแล้วหนึ่ง ไม่แยกน้องน้องเขามีผู้จัดการมีสังกัดน้องเขา เขามีชื่อเสียงไปแล้วคืออย่างนี้ต้องเข้าทำตามเข้าใจ
มันดำเนินการโปรเจกต์มันลำบาก
ใช่เวลาเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องขอผู้จัดการเขามันก็ยากไง วิฉันสั่งพิซซ่ามาด้วยแหละ
แม่แล้วเนี่ยมาม่าแม่อย่าลืมมาแก้ให้หน่อย
มาม่าจะไม่ได้สั่งเนาะ
เอาแล้วแม่ไม่ให้เขาคืนอ่ะ
คืนได้ปะ
ก็ลีน่าจะกินมาม่าลีน่าพูดอยู่ อีกหกร้อยคน
ฝากตามก่อนแล้วค่อย unfollow ก็ได้พี่
เออให้มันไลฟ์ได้ก่อนอ่ะ
ให้มันไลฟ์ได้
ไม่พี่ผมไม่เอาหรอ
ตอนนี้สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดห้า ตอนนี้กี่โมงคะ ห้าอีกห้านาที ไม่ถึงห้าร้อยเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเพราะว่าแปลว่าไลฟ์ไปก็มีประโยชน์ แปลว่าน้องเขาไม่ช่วยกันก็ลงไลฟ์ได้เอาเอาเอาแบบไปทำอย่างอื่น ตามช่องนี้นะตามช่องนี้ อีก ตอนนี้กี่โมงนะคะ
อะไรหรอ งงมากเลยอ่ะ
ตอนนี้อ่ะ
สามโมงสิบห้าเดี๋ยวสามโมงยี่สิบถ้าช่องเกียรติแปดแยกไม่ถึงห้าร้อยเดี๋ยวลง คนดูแปดร้อยไปช่วยกดติดตามจริงช่วยหน่อยเป็นนาฬิกาผิดด้านนะ แกะให้หน่อยดิ ติดเล็บ เมื่อกี้ดูนาฬิกา แกะตรงนี้เอานิ้วเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็ เนี่ยล็อกนะ
โอ้ยทำไม่เป็น
กดไปตรงไหนจ๊ะ
ไอ้บอกว่าไม่อยากกินชีสน่าจะสั่งชีสผับ
วางไว้ก่อนเจ๊
ช่างมันเถอะใส่นาฬิกาผิดด้านกลับไป
วันนี้กางเกงมันเอวเล็กเกิน
อ๋อหมิวหมิวเอวเล็กอยู่แล้วเนาะ
ไม่แม่มันจริงๆแล้วมันต้องกดอ่ะไม่น้อยเอาใส่กางเกงตัวนี้เออเกงมันเอว
อาแจกโมเมนต์
แม่คิวมันแอบชอบหนูแน่เลย แล้วพอหนูเริ่มใกล้จะแต่งงานมันเริ่มมีความรู้สึกไม่อยากให้หนูแต่งงานอะ
อันนี้ พูดตรงๆว่าอันนี้เรื่องจริง
มันเริ่มแบบ
อันนี้ยอมรับ
แม่ห่วงกันเหรอแม่
แล้วเมื่อวานฉันไปกับน้องไปกับขวัญน่ะ วันนี้ไปทำอะไรมากันบ้างหรอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นี่แบบแปลกๆว่ะ
ไม่ถ้าถามว่าพอแต่งงานแล้วจะห่วงไหมอันนี้ก็พูดจริงว่าห่วง
คือมันเริ่มแปลกๆนึกออกปะ
ที่นี่เนาะเพราะว่า
เอ้าคนเราอยู่ด้วยกันมาตั้งเจ็ดแปดปี
อุ้ย
แล้วเราจะห่างกันนะ
เออห่วงเพื่อน
มันก็เหมือนเพื่อนนะ
ไม่ได้ไปต่างประเทศ
มันก็เหมือนเพื่อนนะว่าแบบจะห่างกันแล้วอะ
ร้องไห้แน่เลยวันแต่งงานอ่ะพี่คิวอ่ะไม่เหลือ
ร้องไห้
ร้องไห้ไม่อยากให้ฉันไป
ร้องตอนขอก็ร้อง
ร้องแน่นอน
ไม่ตอนขอ
มีใครจะคัดค้านงานแต่งนี้ไหมครับ
ตอนขออะมันแค่ดีใจว่าตอนขอมันดีใจว่าอุ้ยพี่เรามาถึงเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วหรอนึกถึงวันที่เขาร้องไห้เหมือนหมูเหมือนหมา
เอาไว้ไม่ได้ด่าใช่ไหมเนี่ยแม่
วันที่เขาเสียใจเรื่องความรักวันที่เขาเครียด
คนเขาเคยมีจุดเสียใจเรื่องความรัก
เอาคนในคู่
ห่วงมากเขาห่วงไงก็อย่างนี้แหละ
ลงนี่ค่ะ
ฟังนะฉันไม่กิน
ฉันก็สั่งมา
ไม่กินหอยไม่กินปลาหมึกส่งมาทำไมเอ่ย
ลงเลย
เนี่ยพี่บุ๋ม
ลงไหนก็ลง
ลีน่าสั่งคนเดียวเลยกินให้หมดนะ
เอาลง
เลยเหรอ
ใช่
อาชีพหมดอ่ะฝั่งเนี้ยอ๋อโนบะหมี่
ไม่แล้วเอาชีสมาอะไรเยอะขนาดเนี้ยชีสอ่ะนี่
เดี๋ยวมันก็หมด
พ่อคนแน่
เราเนี่ย
ลงไป เดี๋ยวก็กินเอง